Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing.
加減はできないぞ。
เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้ก็อยู่ในรอบที่ 12 เป็นคู่ระหว่างน้อง MOPGO ฮะเจอกับทางด้านของน้องพีพีซึ่งนะฮะทั้งคู่ครับมันในทีมสุดเก่งเนี่ยในน่าจะเอาทีมหลักใน PVP มาเลยนะ ก็น้องพีพีมาทางด้านของโกฮังอันตราครับ แล้วก็หมายเลข 16 Android นะ เป็นตัวใหม่ที่เขียว แล้วก็มีซูเปอร์เบจิต้าสีแดงครับตัวนี้ครับน่าจะได้ ทางด้านของทีมภาค MajinBuu ป่ะไม่ใช่ครับ เป็นภาคเซลจำผิดเนี่ยขออภัยครับ ฝั่งของน้องมัมโกก็มาหน้าของซุนแฟมครับมาทางด้านของอันตรานะฮะ UI ครับ แล้วก็มีทางด้านของโกคูสีน้ำเงินฮะโกคูรองเท้าเปล่าแล้วมีโกฮังบีครับ ระหว่างที่พี่พูดไปไม่รู้ว่าโกคูอันตราโดนอะไรไปครับเลือดเหลือก็จึงเดียวครับ ซึ่งหน้าจอจะดูแปลกนิดนึงนะ เพราะว่าทางด้านของจอทั้งคู่ไม่เท่ากันพี่เลยปรับของน้องพีพีให้ใหญ่เท่ากับของน้องมัมโกครับ มันก็เลยจะดูแปลกๆนิดนึง เดี๋ยวเกมที่ 2 ก็จะเป็นปกติแล้วนะฮะ ส่วนนี้ครับเป็นทางด้านของน้องพีพีนะ ซึ่งใช้ทางด้านของ ultimate หมายเลข 16 ครับ โคตรเท่เลย แล้วตัวเป็นตัวที่เก่งด้วยนะ แล้วตัวนี้โดนตัวที่ท้องไว้ แล้วบราสสวยนะฮะ ได้ต่อครับ ได้ต่อ combo แน่อย่างนี้ครับแนวน่าจะมีทางด้านของการ cover change สลับมาเป็นโกฮังนะฮะ โกคูไม่สามารถกัน cover change ได้ หลังจากลงมาสนาม แล้วตัวนี้ครับมีทางด้านโอ้โหบราสต่อเนื่องอย่างนี้ครับร่วงเลย โอ้ น้องโมโก โดนไหมนั่นน่ะโดนอยู่นะแล้วมันเป็นสีน้ำเงินครับแพ้สีครับร่วงไปอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็เหลือทางด้านโกฮังบีดแค่ตัวเดียวแล้วเลือดในจอมันมองไม่เห็นแต่พี่มองเห็นอยู่ว่ามันยังเหลือประมาณ 60-70% นะ เดี๋ยวนี้ครับพยายามจะ combo ทางด้านของซูเปอร์เบจิต้าแล้วก็กดทางด้านของ ultimate แปลงร่างเป็นฮังบีดแล้วนะ ถ้าจะเคาน์เตอร์จะกดการ์ดเขียวเลยหรือเปล่าครับเพราะว่าฝั่งนี้โดนทำลายการ์ดไปแล้วนะ กดการ์ดเขียวเรียก special move มาแล้วแล้วมันโดนยังโดนสลับตัวสลับมาเป็นทางด้านของ16นะ ไม่เป็นไรมากเท่าไหร่ครับแล้วโดนตุ้ยท้องไปน้องโมโกนี่เขาน่าจะ ซุ่มนะตัวละครแล้วเขาก็วางมือไปแป๊บหนึ่งครับฝีมือเลย drop ลงนะหลังจากที่แพ้น้องมิยุกิก็ มาเกมนี้ก็ฝีมือ ถือว่า drop ลงเยอะเลยนะฮะ สถิติเสียครับเอ้ยตัวนี้ครับ special move แล้วโอ้สลับได้ครับแล้วฝั่งของน้องพีพีมีทางด้านของ ultimate ของซูเปอร์เบจิต้านะจะได้ใช้หรือเปล่าแล้วโกฮังบีดได้เล่นในวันนี้ครับเมื่อกี้เห็นได้ชัดเลยนะว่าโกฮังบีดแรงแค่ไหนฮะต่อให้เหลืออยู่ตัวเดียวครับเวลากด special move มันก็จะรีทางด้านของยูนิเกตถ้ากดหลบไปแล้วด้วยนะตรงนี้มาอีกหนึ่งครั้งสลับตัวเลยครับเป็นทางด้านของ โกฮังมารับนะไม่งั้นซูเปอร์เบจิต้าในร่วงแน่ครับ ไม่ยอมให้เล่นง่ายๆครับกด ultimate มาแล้วแล้วมีเครื่องหมาย จังหวะนี้ tackle แล้วหลบสวยครับแล้วรอยึกโอ้แต่ ยึกแล้วนะแต่ยังไม่ไปตามจังหวะหัวใจไม่ได้สั่งมาเอ้าจังหวะนี้ดวลหมัดกันนะถ้าเป็นทางด้านของน้อง MOPGO ชนะมานี่ถือว่า <laughs> ได้เปรียบเลยจังหวะนี้จะโดน ultimate แล้วก็น่าจะปิดเกมแรกไปครับเกมนี้นะเป็นทางด้านของน้องพีพีนะชนะไป พลังขึ้นเตา ก็ถือว่าเคาน์เตอร์มาดีครับกำลังจับจุดอยู่นะฮะ แต่กลับมาไม่ทันนะเกมแรกครับมาดูเกมที่2ครับเป็นฝั่งของน้อง MOPGO ครับมาในทีมเดิมนะฝั่งของน้องพีพีก็เปลี่ยนครับเป็นทางด้านของอันตราโกฮังนะยังอยู่ในทีมแล้วก็เป็นซูเปอร์17แล้วก็ Android เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ดิเป็นเซล perfect แบบตายเกิดนะ มีทีม Android มา2ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะระบาดใน rank นะ น้อง MOPGO บอกโดนเอ้าปล่อยครับปล่อยไหลโอ้โหเรียบร้อยครับแม่ตัดสินใจช้าไปครับไม่คิดว่าจะล่วงครับแต่ล่วงจริงด้วยแล้วทำให้เท่านี้ครับแม่ความเสียเปรียบคือตัวแบกในเกมที่แล้วครับล่วงไปแล้วนะฮะโอ้โหประมาทล่าช้าไม่ได้เลยครับไม่ทราบว่า ปล่อยไปได้ยังไงครับโกฮังนะฮะออกจากสนามไปแล้วแล้วเหลือทางด้านของโกคู UI แล้วก็ทางด้านของโกคูรองเท้าเปล่านะ ไม่รู้จะแบกไหวไหมเนี่ยนะฮะ UI เกมที่แล้วก็โดนทางด้านของบรัสเก็บไปรัวๆเหมือนกันตรงนี้ได้หลบสวยครับแล้วโอ้โหจะพยายามกดการ์ดเขียวครับเรียกการมากัน cover change รอครับแท็บเช็คไป แล้วฝั่งนู้นน่ะมีสีแดงถึง2ตัวซึ่งโกคูอันต้า ยากครับที่ว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะจะกลับมาได้ครับแล้วเจ้าวันนี้ครับได้กด main ulti สวนครับแล้วก็ลบแพ้สีแล้วก็มีทางด้านของแอนดูแลน เรียบร้อยครับโกหังก็โดนไปเหมือนกันนะนั่นทำไปเล่นไปแล้วมีสีน้ำเงินครับพอจะได้แบกอยู่นะนะ เอาแล้วครับกดการ์ดเขียวถ้าโดนไปจังๆนี่ไม่แน่นะครับไม่แน่ครับ S17 ครับโดนพลังขึ้นเต่าครับจะโดนสาคุ้ยไหมโอ้ไม่โดนนะฮะแต่ว่าหลบมาได้ combo ต่อแต่ว่าตีไม่ค่อยจะเข้าครับตัวนี้แทงได้อยู่นะครับแล้วก็ ตีเพลินๆระวังนะครับโดนทำลายการ์ดไม่รู้ตัว <laughs> อย่างนะฮะยังเป็นหมายเลขซูเปอร์17บรัสแบบต่อเนื่องเลยอ่ะเป็นตัวอะไรที่เบื่อต่อยแพ้สีครับดูครับมันตีเรื่อยๆมันก็เข้านะ โหยิ่งแบบไม่มีอุปกรณ์ช่วยในการ tank damage นี่ก็โอ้โหโดนเต็มๆเหมือนกันครับโดนไปครึ่งหลอดแล้วโดนเซลเล่นต่อตรงนี้ครับแต่ว่าน่าจะคีน่าจะไม่พอครับ จะเป็นทางด้านของโกคู UI ครับบรัสสวนไปแล้วมีทางด้านของโอ้สไตร์นะรัวๆไปแล้วก็มีบรัสครับซึ่งปลอดภัยต่อการเขาเรียกว่าอะไรนะ cover change ของหมายเลขซูเปอร์17แต่คีมันไม่พอนะฮะใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็สลับมาเป็นทางด้านของโกคู ultimate โอ้โห ดวงมันจะซวยครับคีทางด้านของบลัสไม่พอต้องใช้เป็นทางด้านของ stride พอลงมาเป็น stride แล้วโดนทางด้านของ S17 เคาน์เตอร์ทันทีครับโดนความสามารถของตัวละครนี้ครับตัดเลือดครับลดการฟื้นฟูด้วย ถ้าไปโดนซาโค้ยมาก็อาจจะล่วงได้ครับ เพราะว่าแท็กเก็บไป เฮ้ยโอ้โหนั่นมันเป็น special move นะเว้ย เรียบร้อยหรือเปล่าครับ โอ้โห ไม่ได้กด ultimate รีเลือดมา แล้วฝั่งนี้จะแย่ไปกว่านั้นก็คือ ฝั่งของซูเปอร์17ครับผมได้ ultimate ครับไม่รู้เป็นเอฟเฟกต์ LF หรือเปล่า ต้องมาชมกันครับ ถ้าเป็น LF นี่ก็ยังครับยังเหลืออยู่แต่เลือดมันไม่น่าจะพอที่จะ โอ้โหฝั่งนู้นเป็นสีแดงทั้งสองตัวนะฮะ ถ้าคีหมดครับ แล้วก็มีทางด้านของยูนิเกตติดตัวก็คือหลบแบบอัตโนมัตินะฮะ ก็น่าจะไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ ถ้ามีกติกากด Rising ได้ก็มีโอกาสชนะอยู่ครับ แต่นี้มันกด Rising ไม่ได้ครับ ไม่มีการชนะสีด้วยครับ โหตอนแรกถือว่าเล่นพลาดครับเสียโกฮังไปไวไปนิดนึงนะฮะ แล้วตอนนี้เรียบร้อยครับ เกมที่ 2 ตกเป็นของน้องพีพีนะ ชนะไป 2-0 เกมนะฮะ